สวัสดีครับผมโค้ชนัทสอนออนไลน์คลิปนี้สั้นๆนะครับอยากจะบอกถึงคนที่เพิ่งหัดทำคลิปนะครับหรือคนที่ออกมาพูดหน้ากล้องเนี่ยซึ่งผมเห็นคนเป็นเยอะมากเลยนั่นก็คือเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกัน เรื่องนี้นะครับมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องที่ เสียหายอะไรนะครับซึ่งจริงๆเรื่องที่ผมจะพูดก็คือเรื่องนี้ครับ สมมุติผมพูดแล้วผมมองตรงนี้เห็นไหมครับคุณเห็นอะไรไหมชัดไหม ก็คือว่าสายตาผมเนี่ยนะครับ ไม่ได้มองคุณถูกไหม แล้วผมมองอะไรผมกำลังมองหน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอกล้องถ่ายรูปที่เขาเรียกว่าที่สะท้อนหน้าเราอยู่ คือจริงๆเราก็พยายามเช็คตัวเองใช่ไหมว่าเอ้ยเราพูดดีไหม เราโอเคไหมแต่จริงๆเนี่ยถ้าคนที่เขา คืออารมณ์มันคนละอย่างกับมองแบบนี้ ถ้าผมคุยแบบนี้แล้วมองแบบนี้เห็นไหมครับว่า เขาเรียก eye contact อะตามันจะอยู่ที่จอพอดีเลยแล้วจะรู้สึกว่าผมกำลังพูดกับผู้ชมอยู่แต่ถ้าผมมองแบบนี้ มันจะมองเฮ้ยพูดกับใครวะ <laughs> มันก็จะแบบแปลกๆใช่ไหมซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดนะแต่ผมมองว่าคนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยเป็นกันเยอะนะคือมองที่จอไงไม่ได้มองที่รูกล้อง นะฮะซึ่งการมองรูกล้องเนี่ยมันจะแบบ มันจะได้อารมณ์กว่ามันจะได้เขาเรียกว่ามันชัดเจนกว่านะในเรื่องการสื่ออารมณ์นะครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะว่าการมองกล้องสำคัญนะ ไม่ได้มองจอแบบนี้นะครับถ้ามองกล้องแบบนี้เนี่ยเวลาคุณสื่ออารมณ์อะไรเนี่ยมันจะชัดเจนมากกว่านั้นคนที่อยู่ในกลุ่มผมเนี่ยครับยูทูบเบอร์มีหลายคนนะที่พูดออกหน้ากล้องเนี่ยแล้วไม่ได้มองรูกล้องนะไปมองจอแบบนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ เทคนิคดีๆนะครับฟังคลิปดีๆจากผมแบบนี้อีกนะครับโค้ชนัทสอนออนไลน์นะช่อง YouTube นะครับแล้วก็มีกลุ่มนะครับคลับ youtuber แล้วก็กลุ่มไลน์สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะฮะแล้วก็สามารถติดตามผมได้ที่เพจโค้ชนัทสอนออนไลน์นะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้นะครับเพื่อไม่ให้พลาด คลิปผมทุกคลิปผมจะพยายามลงคลิปทุกๆวันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไร นะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ